วิจารณ์ยับ โรงเรียนจัดปัจฉิมนิเทศเด็กม.3 ถึงม.6 ให้นั่งก้มกราบครูจนกว่าจะเดินผ่าน เรียกได้ว่ากำลังเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวในโลกโซเชียลที่กำลังพูดถึงอย่างมากในขณะนี้ โดยเพจผู้ใช้ Facebook ที่ชื่อว่าดำทมินถิ่นกาขาว ได้โพสต์คลิปนักเรียนก้มกราบครู พร้อมกับได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า โรงเรียนไหนวะเนี่ย แบบนี้มันสมควรด่าแบบสุดๆ การพัฒนาด้านสติปัญญาไม่มีแม้แต่น้อย ไม่ควรส่งบุตรหลานไปเรียนแม้แต่เดินผ่าน ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าว คือกิจกรรมปัจฉิมนิเทศของเด็กนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และมัธยมศึกษาปีที่ 6 ของโรงเรียนแห่งหนึ่ง เป็นช่วงที่ครูทุกท่านเดินผ่านทางเดินตรงกลาง พร้อมกับเหล่านักเรียนที่นั่งรออยู่ทั้งสองข้าง และเมื่อครูเดินผ่าน เด็กนักเรียนทั้งหมดก็ก้มกราบ จนกว่าครูทั้งหมดจะเดินผ่านไปท่ามกลางชาวโซเชียลที่เข้ามาคอมเมนต์วิจารณ์ยับเกี่ยวกับเรื่องราวดังกล่าว อาทิเช่น กราบพ่อแม่เจริญกว่า ระบบชั่วๆกดหัวเด็กตั้งแต่เล็กๆ ถ้าแบบนี้ก็ควรกราบไหว้ทุกอาชีพเลย เพราะทุกอาชีพมีบุญคุณหมด แต่อย่าลืม การจะได้อะไร เราต้องมีต้นทุนในการไปจ่ายมาทำถึงขนาดนี้ลูกเมียสามีที่บ้านเนี่ยหมอบคลานเข้าหากันเลยไหม นี่มันปีพศไหนกันแล้ว ระบบศักดินายังไม่จางเลือนหายไปอีก ลูกหลานจะได้ไปส่งเรียนโรงเรียนนี้เด็ดขาด คนเราเท่าเทียมกันไม่ใช่ทาส ขอขอบคุณข่าวสารจากสยามนิวส์